ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่ เข้ามาดูช่องอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปหลังหวยออกนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผมก็เลยได้ทำคลิปมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะครับเป็นคลิปหลังหวยออก งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เลขที่ออกบนนะครับ เก้าศูนย์สาม บน เอ่อ บน เก้าศูนย์สาม ล่าง เก้าเก้า นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขออ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทาง คิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปหลังหวยออกนะครับผมได้นำ ชุดสรุปมาให้ดูนะครับ ว่ามี ชุดนี้ครับมีใครได้ตามไหมครับชุดมหาโชค จริงๆงวดนี้ของอาจารย์ลุงเข้าเกือบเข้าทุกชุดเลยนะครับที่ผมลงให้นะครับไม่ว่าจะเป็น ชุด พี หนึ่ง ถูกมาแล้วหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดงวด ก็ถูกไปที่ศูนย์สามบนตรงๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะนำมาเสนอหลังคลิปออกนะครับงวดนี้ก็ถูกไปตรงๆนะครับ ผมจะนำชุดมหาโชคไม่ให้กับ เอฟ ซี ดูก่อนนะครับงวดนี้ แล้วก็สูตร ปักหลักล่างตรงๆงวดนี้ก็ถูกอีกนะครับ ขอให้ท่านไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ อันนี้ลงให้สดๆร้อนๆหลังหวยออกเลยนะครับ ปักหลักล่างตรงๆที่ออกเก้าเก้าก็งวดนี้ก็ถูกนะครับ ส่วนสามตัวบนตรงๆก็ถูกไปที่สามตัวโต๊ดนะครับขอให้ เอฟ ซี ไปดูที่ ในคลิปได้เลยนะครับ อันนี้ผมมาให้ดูหลังหวยออกนะครับ เป็น ชุดสรุปเอ่อชุดหลังหวยออกเป็น คลิปเอ่อเขาเรียกว่า สูตรมหาโชคก่อนนะครับอย่างงวดนี้ผม วางเลขไปนะครับมีทั้งหมดสามสิบหกตัวนะครับ สูตรนี้ จะเดินดีทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ส่วนใหญ่ชอบมาบน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่ผมบอก เอฟ ซี ไปแล้วนะครับ งวดนี้ถูกไปที่ศูนย์สามครับเลขที่ผม เน้นให้ตรงๆสิบสองหางนะครับ ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ใครได้ตามสูตรนี้นะครับ เลขนี้ผมตัดมาจากไหนครับ ก็ตัดมาจากเลขที่ผม ให้ในทางช่องนะครับ ท่านไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับสำหรับสูตรนี้ที่ผมวางเลขไว้ให้นะครับ เลขที่ ผมวางให้ก็ได้อธิบายในคลิปหมดแล้วนะครับ งวดนี้ก็ออกไปที่ ศูนย์นะครับ แล้วก็สามนี่นะครับ เป็นเลขตัวเด่นนะครับ เด่นบน ปกติเด่นบนมันจะ ผมจะให้แค่หนึ่งถึงสองตัวนะครับ แต่งวดนี้เลขมันไม่ชนกันนะครับ ที่ผมได้อธิบายในคลิปคราวที่แล้วนะครับ ผมจึงได้มาจับวินกันนะครับ เมื่อวินกันมันก็จะได้จับเป็นเลขทั้งหมด ได้เลขมาทั้งหมดสิบสองตัวตัวเน้นนะครับ ของ บนนะครับ อันนี้ผมเน้นให้บนนะครับ แล้วก็ถูกไปที่ศูนย์สามนะครับ งวดนี้ออกไปที่ เก้าศูนย์สามนะครับ ล่างนะครับ เก้าเก้านะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ เจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับ เจ็ดสิบเก้าแล้วแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นงวดที่ แปดสิบนะครับ สูตรนี้เดินดีเดินยาวมาตลอดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดได้ติดตาม หรือเปล่านะครับ อันนี้ และคลิปหน้าผมก็จะนำสูตรนี้มานำเสนอให้กับ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับ อันนี้ก็รีบนำมาลงให้ก่อนนะครับ หลังหวยออกก็คือ นำมาตรวจการบ้านให้กับ เอฟ ซี ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะนำสูตร พี หนึ่ง มาลงให้นะครับ สูตร พี หนึ่ง ก็ถูกนะครับ ก็จะนำมาเสนอให้นะครับ หลังหวยออกเหมือนกัน ให้ เอฟ ซี คอยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีและดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้เข้ามารับชม เจอชุดมหาโชคชุดนี้นะครับ ผมตัดให้ถูกตรงๆเลยนะครับ ดีใจกับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ